สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พี่จ๊ะเอ๋ค่ะ ผู้จัดการอีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
วันนี้พี่จ๊ะเอ๋พามาพบกับรถรุ่น Spark นะคะ 1.9S ทั้งคู่เลยค่ะ คันหนึ่งเป็นสีเงินโบฮีเมียนนะคะ อีกคันหนึ่งเป็นสีขาวไซบีเรียน ลองดูนะคะว่าคุณชอบสีไหน สองรุ่นนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ พาไปดูสีบรอนซ์เงินกันก่อนค่ะ Spark 1.9 DDIS สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ เครื่องเสียงแบบ 1 ดิน CD 1 แผ่นค่ะ เบาะนั่งนะคะเป็นแถวยาว 60-40 ค่ะ กระจกไฟฟ้า central lock นะคะ กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์กันค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เครื่อง 1.9 แรงม้านะคะที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะ แรงสะใจ ทนทานเต็มพิกัด แล้วก็เงียบยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นล้อเหล็ก 15 นิ้ว ขนาดยาง 215/70 R15 จ้ะ ด้านข้างก็จะมีขอเกี่ยวนะคะ ด้านละ 5 จุดค่ะ สำหรับ Spark สีขาวที่จอดอยู่ข้างกันนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 607,000 ค่ะ ต่างกันเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ราคาระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาต่างกันอยู่ 35,000 บาทค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานเป็นพอค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัย ครบครัน มั่นใจทุกสถานการณ์เลยนะคะ จัดเต็มเลยค่ะสำหรับเกียร์ออโต้ทุกรุ่นค่ะ วิทยุเป็นแบบ 2 ดิน CD 1 แผ่นค่ะ เบาะเป็นแบบแยก 2 ที่นั่งค่ะ นั่งสบายแม้ลุยงานหนักค่ะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ พร้อมระบบ Liftonic นะคะ สามารถ change เกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชอบแบบไหนคะ เกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาดีคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ รีวิวไปเรื่อยกับพี่จ๊ะเอ๋อีซูซุค่ะ